ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเปิดไลฟ์
ใช่พี่มอนเขาอยากกินครับ
ไม่ได้พูด
โอ้ยดูน้ำทะลักดิ
อูน้ำทะลักด้วย
เออ ของเด็ดเวียดนามเลยบอกให้ โอ้ยขนจริงอ่ะอันนี้ขนเนี่ย
มันยังมีไอ้นี่อยู่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะเมือกปะหรืออะไรวะ
มันไม่ใช่เมือกมันคือขนพี่
หนูแล้วมันมีน้ำเมือกเมือกนั่น
ล้างมือแล้วนะตะเกีย
โอเคโอเค ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับธนพลนะครับกำลังแกะสิ่งที่เรียกว่าไข่ข้าว
โอ้ยแม่งทะลัก
แต่ไม่มีข้าวมีแต่ไข่
เอาซ่อมมากัน
ครับ
กับตัวนี้ให้ดู นี่
เนี่ยมันยังมีอะไรอยู่
โอ้ยเส้นเลือดเส้นเลือด
เนี่ย
โอ้ย
อยากให้ดูให้กล้องดูให้กล้องดู
อันนี้เป็นเนื้อไก่ก่อนอ่ะนี่ มัน
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยโยมพักก่อนโยม
เร็วๆเฮ้ยทีเด็ดจริงๆดีเนี่ยเดียว
นี่มาดูมา
คำหนึ่ง
พี่น้องมากินให้ดูหน่อยดิ
กินได้
กินให้ดูก่อน
ให้ผมกินก่อนนะ
เออ โชว์กล้องด้วยอ่ะ
แม่งเลย
ไป
มันก็ไม่ได้กินมานานเลย
หน่อยมองไม่เห็นนะ
เอาแล้ว
ขอไลฟ์กินไข่ข้าวก่อน
โเป็นไง
โอ้ย
อร่อย
แสงโอเวอร์มาก
เราคือ
เออไม่เอา
ดู
ไม่เอา ไม่เอา
ดู
ไม่เอา
มันมีขนด้วยอ่ะ ขนอ่ะ
มันเยอะกว่า
ให้แม่แอดลองกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จริงลูก
ติ่งเดียวติ่งเดียว
เนี่ยแล้วดูกันซะเยอะเลย
เท่าไหร่อุ้ย มือนึงเลยเหรอ
แล้วคิดดูมันกินอะไรโชว์เนี่ยบ้าหรือเปล่า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลยนิดเดียว
ชิมอน
หนึ่งหก
จิ้มก่อนเดี๋ยวมันกินของเขา
อุ้ยทำไมอายรอเลยเหรอ
น้ำจิ้มมันเป็นรสชาติอะไร
มันน้ำจิ้มมันดี
เอาแล้ว
มาลองก่อนมาลองก่อน
ผมนี่
ทุกคนเป็นกำลังใจให้มอนอยู่ตอนนี้
กันเลยเหรอ
ไม่ว่ามันคือไข่
เฮ้ยมันมีขนจริงๆนะเนี่ย
อย่าไปมอง
ปิดตาปิดตา
อย่าไปมองอย่าไปมอง
เอออร่อย เออ
เป็นไงม่อน
อุ้ยกินน่าอร่อยมาก
ดีป่ะ
เล่าเร็ว
อร่อยปะชิมอนเป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นไง
ขอบคุณทุกคนครับท่านนี้หน่อยฮะ